มาดูทักษะแรกกันเลยนะครับ ก็คือเทคนิคการฟังครับ มีหลายคนบอก เฮ้ย เราเกิดมาเราก็ฟังเป็นแล้ว ทำไมต้องมาเรียนรู้เทคนิคการฟังกันอีกนะครับ เอ่อ การเป็นที่ปรึกษาเนี่ย เราต้องมีหูทิพย์ครับ คำว่าหูทิพย์ก็คือเราต้องฟังได้ลึกซึ้ง ได้ยินเสียงมากกว่าการพูดคุยของคนทั่วไป ลองมาดูว่ามันคืออะไรนะ การที่เราบอกว่า เฮ้ย เป็นที่ปรึกษาต้องมีหูทิพย์เนี่ยนะครับก็คือหลักการง่ายๆก็คือที่ผ่านมาเราฟังแล้วเรามักจะได้ยินแค่เสียงได้ยินความหมาย เต็มที่ส่วนใหญ่เราได้ยินแค่ความรู้สึก จากคำพูดหรือพฤติกรรมเท่านั้น แต่ถ้าเราดูระดับของการได้ยินนะครับ ระดับการได้ยินเปรียบเสมือนภูเขาน้ำแข็งนะครับ ที่เราเห็นส่วนยอดของมันเนี่ยก็คือเรื่องของเสียงและความหมายพฤติกรรมที่เราเห็น เขาพูดแบบนี้ท่าทางแบบนี้เขาน่าจะหมายถึงอะไร แต่อีกสามส่วนซึ่งเป็นส่วนที่เราไม่ได้สังเกตดีๆแล้วเราจะมองไม่เห็นนะครับ นั่นก็คือรู้ไหมว่าเสียงที่เขาพูดความหมายแบบนี้เขารู้สึกยังไง รู้ไหมว่าที่เขาพูดออกมาเนี่ยเขามีความเชื่อความคิดและทัศนคติแบบไหน รู้ไหมว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยเขาพูดมาเขาต้องการอะไร หรือที่เขาพูดมาเนี่ยเขามีเงื่อนไขมีปมอะไรในชีวิตหรือเปล่านะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือระดับของการได้ยิน ผมลองยกตัวอย่างนี้ว่า ถ้าเราเป็นหัวหน้า แล้วมีงานให้ลูกลูกน้องทำ เป็นงานโครงการหรืองานงานหนึ่งค่อนข้างยาก ให้งานลูกน้องไปปุ๊บ ลูกน้องก็จะบอกว่าพี่งานนี้โคตรยากเลย เราลองเดาดูได้ไหมครับว่าลูกน้องเขาต้องการอะไรครับ ที่เขาพูด พอเราให้งานไปปุ๊บก็บอกพี่งานนี้โคตรยากเลยอะถ้าเราเดาเนี่ยมันจะมีคำตอบเยอะมากเลยครับ เช่น คนบางคนที่พูดว่างานนี้โคตรยาก เขากำลังจะบอกว่าพี่อย่าให้ผมทำเลย มันไม่เหมาะสำหรับผม เพราะงานมันยากเกิน คือไม่อยากทำ คนบางคนที่พูดเหมือนกัน แต่จะบอกว่างานนี้อย่าให้ใครทำนะพี่ งานยากๆแบบนี้มันมีคนเก่งอยู่คนเดียวคือผมนี่แหละ เขาเรียกว่าพูดเพื่อตีกันไม่ให้หัวหน้าเอางานแบบนี้ไปให้คนอื่น ลูกน้องบางคนที่พูดแบบนี้จริงๆอ่ะอยากรู้ว่างานยากๆแบบนี้ทำแล้วได้อะไรตอบแทนครับ แต่ด้วยมีหน้าตาศักดิ์ศรีของคนไม่อยากถามพี่แล้วทำแล้วเงินเดือนขึ้นไหมทำแล้วจะได้ผลตอบแทนอะไรมันก็ดูดูตรงเกินไปก็เลยพูดทำนองว่างานนี้มันยากนะเพื่อให้หัวหน้าบอกว่าเอองานยากแบบนี้เดี๋ยวจะมีผลตอบแทนนะ ลูกน้องบางคนก็อาจจะบอกว่างานนี้มันยากนะ ที่พูดคือเพื่อขอส่วนลดไว้ล่วงหน้า ถ้าเกิดความผิดพลาดขึ้นมา หัวหน้าน่าจะให้อภัยได้มากขึ้น อย่าด่ากันนะ บางคนที่พูดแบบนี้ก็อยากจะขอความช่วยเหลือไว้ล่วงหน้าครับ งานยากๆแบบนี้อาจจะต้องขอคนช่วย ขอหัวหน้าสนับสนุน ขอคำปรึกษานะครับ อันนี้เราจะเห็นว่า งานหนึ่งคำพูดอะครับ ถ้าเราฟังดีๆ เราจะมีความหมายอีกเยอะแยะมากมาย ถ้าเราฟังแล้วเราฟังไม่ลึก สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราจะใช้ตัวเองเป็นตัวตัดสิน เช่น ถ้าเราพูดแบบนี้ เราหมายถึงเราไม่อยากทำ เราก็ตัดไปเลย ทั้งๆที่ในความเป็นจริงลูกน้องคนนั้นพูดเพื่อที่จะอยากทำครับ อ่า อันนี้เราก็จะเห็นว่า เออ การฟังมันก็มีความหมาย อ่า ผมยกตัวอย่างที่ใกล้ๆเข้ามาหน่อยแล้วกัน ไม่ใช่เป็นเรื่องงาน สมมุติว่าเป็นสามีภรรยาเนาะ อ่ะ ภรรยากำลังทำกับข้าว สามีอาจจะนั่งเล่นไลน์ เล่นโทรศัพท์อยู่ ภรรยาก็อาจจะเรียกสามีว่า พี่กินข้าวนะ เอ่อ รู้ไหมว่าที่เขาเรียกกินข้าวเนี่ย เขาต้องการอะไร สมมุติเรียกกินข้าวครั้งที่หนึ่งนะ อ่า สามีก็บอกแป๊บนึงนะ อ่า เรียกกินข้าวครั้งที่สองก็แป๊บนึง ถ้าเราฟังดีๆ เราจะเห็นว่าเสียงครั้งที่สองอาจจะเริ่มไม่เหมือนครั้งแรกนะ เสียงเหมือนกันความหมายเหมือนกัน แต่อารมณ์อาจจะไม่เหมือนกันแล้วนะ ความรู้สึกอาจจะต่างกันแล้ว แล้วถ้าเดาดูนะฮะ อ่า ถามคนที่เป็นภรรยาก็ได้ว่า เหตุผลที่เรียกสามีกินข้าวเนี่ย ถ้ามีมากกว่าหนึ่งเหตุผลเนี่ย คิดว่ามีอะไรได้บ้าง เวลาไปบรรยายก็จะมีคนเดากันนะ ว่า หนึ่ง อยากให้สามีเลิกเล่นไลน์ <laughs> ก็เลยใช้การกินข้าวนี่แหละเป็นการขัดจังหวะนะ สอง เขาหิวแล้วนะ ต้องมากินพร้อมกัน จะกินก่อนก็น่าเกลียด สาม ก็คือเป็นห่วงสุขภาพ จะให้กินข้าวตรงเวลา สี่ อาจจะทำกับข้าวเมนูใหม่นะ อยากให้สามีมากินแล้วก็ชมนะครับ มีบางคนก็แซวว่า อ๋อ มันคือเป็นการแสดงบารมี เอ่อ ปกติสามีจะเป็นคนสั่งทั้งหมดนะ เป็นช้างเท้าหน้า ตอนกินข้าวนี่แหละ ภรรยาเป็นช้างเท้าหน้า ก็คือสั่งให้มากินข้าวนะครับ เออ ก็เราจะเห็นว่า เนี่ย หนึ่งคำพูด หนึ่งความหมาย แต่มันมีความต้องการที่หลากหลายมาก ไม่เหมือนกัน อ้าว อีกกรณีก็กัน ถ้าเกิดว่าใครมีลูกนะ อ่า ลูกผู้หญิงก็ได้ อ่า กำลังเป็นวัยรุ่น ไม่เคยไปค้างบ้านเพื่อน ไม่เคยไปที่ไหนมาเลย วันดีคืนดีลูกก็มาบอกแม่ว่า แม่ เดี๋ยวคืนนี้หนูจะไปงานวันเกิดบ้านเพื่อน แล้วก็ค้างบ้านเพื่อน ถ้าเราเป็นแม่เรารู้สึกไงครับ เราได้ยินอะไรครับเราได้ยินเสียงลูกหรือเราได้ยินเสียงตัวเอง หลายคนมักได้ยินเสียงตัวเอง อย่านะ ห้ามไปนะ คือไม่ได้ยินเสียงลูกแล้วนะไม่รู้ว่าตกลงลูกรู้สึกยังไงลูกเชื่อยังไงลูกคิดยังไง แล้ว ถามว่า เอ่อเราจินตนาการไปถึงไหนเราใช้อะไรจินตนาการก็ประสบการณ์ชีวิตเราเองนะครับ ถ้าเราฟังดีๆลองเดานะผมก็เลยให้คนที่เคยเข้าสัมมนาเดาว่า ลองเดาลองเป็นลูกดู คิดว่าลูกอยากไปค้างบ้านเพื่อนงานวันเกิดเพื่อนเนี่ย คิดว่าลูกต้องการอะไร แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะ บางคนบอกว่าลูกต้องการไปงานวันเกิดเพื่อนจริงๆเพราะเพื่อนเคยมางานวันเกิดเขา บางคนก็บอกไม่แน่ลูกต้องการแค่ปฏิวัติ ตัวเอง เพื่อแสดงให้เห็นให้พ่อแม่เห็นว่าตัวเองดูแลตัวเองได้แล้วนะก็เลยเอาเหตุการณ์นี้เพื่อไปแล้วก็ดูแลตัวเองได้ คนบางคนก็บอกว่า เปล่า เด็กมันแค่อยากหาเรื่องเอาชนะพ่อแม่ดูซิว่าปกติพ่อแม่ห้ามตลอดเรื่องนี้ถ้าจะเอาชนะจะเอาชนะยังไงนะครับ หรือ ลูกอาจจะ นัดเพื่อนไว้เขารับปากเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วว่าเขาจะไปจริงๆเขาอาจจะไม่อยากไปก็ได้แต่เขา ซื่อสัตย์กับคำมั่นสัญญาที่คุยกับเพื่อนไว้ มีสารพัดเหตุผลมาก แต่ถ้าพ่อแม่ด่วนตัดสินจากประสบการณ์และความเชื่อความคิดของตัวเองแล้ว เรามักจะไม่ได้ยิน ความเชื่อความรู้สึกความต้องการของคนที่เป็นลูกได้เลยนะครับ อันนี้คือแค่ยกตัวอย่างให้เห็นว่าการฟังให้ได้ยินแค่เสียง ความหมายและพฤติกรรมใครๆก็ฟังได้ แต่ถ้าเราจะเป็นที่ปรึกษา นะเรื่องการแก้ปัญหาชีวิตคนเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องมีความสามารถในการฟังที่ลึกได้ยินถึงความรู้สึกได้ยินถึงความเชื่อทัศนคติและความต้องการนะครับ ผมเคยมี เอ่อเวลาไปบรรยายหรือสัมมนาเนี่ยเวลาให้เขาจับคู่คุยกัน เรื่องบางเรื่องผมก็ถามว่า เนี่ยคุณได้ยินอะไรอย่างเช่นมีวิศวกรคนหนึ่งที่โรงงานแห่งหนึ่งนะครับ มาเล่าเรื่อง เอ่อเขาถูกพ่อไล่ออกจากบ้านหนีมาเรียนที่กรุงเทพจนจบปริญญาตรีนู่นนี่นั่นพ่อรักน้องมากกว่าพ่อไปอยู่กับสมมุติแม่เลี้ยงคนใหม่คือประมาณชีวิตดราม่านิดๆเล่าจนจบแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะทำงานเป็นวิศวกรเป็นผู้จัดการสร้างเนื้อสร้างตัวได้ แล้ววันนี้เขาก็ รับพ่อมาแล้วก็น้องคนละแม่กันที่แบบพ่อรักมาก ตั้งแต่เด็กอ่ะมาอยู่ด้วย เอ่อ พอเขาเล่าเสร็จผมก็ให้คนที่ฟังอ่ะ เดาซิว่าที่เขาเล่าให้คุณฟังเนี่ยเขาต้องการอะไร เออ ก็มีคนเดา ไม่เหมือนกันนะ บางคนบอกว่า เขาคงต้องการที่จะบอกว่าเขาภูมิใจในตัวเองนะ ที่ชีวิตเขาแบบ เอ่อ ทุกข์ยากมาแล้วเขาประสบความสำเร็จ บางคนก็เดาว่า เขาต้องการที่จะให้พ่อเขารับรู้ว่า เขาให้อภัยพ่อเขาแล้วนะ เขาประสบความสำเร็จแล้วนะ หรือเขาต้องการที่จะบอกว่า นี่แหละ อยากให้พ่อขอโทษเขาสักคำหนึ่ง ก็มีคนเดาเสร็จ ปรากฏว่าผมบอก อ่ะ คุณลองเฉลยสิ ว่าอันไหนน่าจะใกล้เคียงกับความรู้สึกคุณตอนนี้ ทำไมคุณถึงเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังครับ สิ่งที่คำตอบเขาขึ้นมาก็คือว่า เขามีเรื่องคาใจอยู่เรื่องเดียว คือพ่อทำผิดกับเขาตั้งแต่เด็ก ไล่เขาออกจากบ้าน คือประมาณนี้เหมือนไม่ ไม่ใช่ลูกอะไรเงี้ย แต่วันเนี้ยเขากลับมาดูแลพ่อและน้อง คือดูแลทุกคนน่ะ เขารออยู่คำเดียวก็คือ อยากให้พ่อขอโทษเขาสักคำหนึ่ง ไม่ขอโทษก็ชมเขาสักคำหนึ่ง แต่ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันพ่อไม่เคยชมเขาเลยครับ อ่ะ อันนี้เราจะเห็นว่า ถ้าเราเดาทางได้ถูกเนี่ย เราจะรู้เลยว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการจากการพูดการเล่าการคุยให้ฟังในครั้งนั้นนะครับ กับดักของการฟังฮะ เออ เวลาเราฟังเรามักจะมีกับดักอะไรบ้าง เป็นกับดักหรือเป็นหลุมพรางของการฟังครับ ข้อแรกเลย เราชอบเอามาตรฐานของเราไปตัดสินเขาเรียบร้อยครับ เหมือนที่บอกว่า อ่ะ พอลูกจะไปงานวันเกิดเพื่อนค้างบ้านเพื่อน แม่นี่เอามาตรฐานชีวิตตัวเองมาตัดสินเรียบร้อย ประสบการณ์เรื่องราวเดิมในชีวิตมาตัดสินว่าไปงานบ้านเกิด เอ่อ ไปงานวันเกิดเพื่อนนี่ต้องกินเหล้าเมายา ต้องมีผู้ชาย ต้องมีผู้หญิง โอ๊ย มันจะมีปัญหา เอา เอาเรื่องเก่าๆของตัวเองมาหลอกหลอน เรื่องของลูกที่จะเกิดขึ้น เลยไม่มีเวลามานั่งฟังเหตุผลที่แท้จริงของลูกนะครับ อีกอันนึงที่มักจะเกิดขึ้นประจำในการฟังของเราก็คือว่าถ้าเราไม่ใช่ฝึกเป็นที่ปรึกษาจริงเราก็จะมักจะ ฟังแล้วเป็นไงครับ เราอินกับชีวิตดราม่าของคนบางคนมากเกินไปที่เขานั่งอยู่ตรงหน้า ยังเคยเจอเลยครับ บางที นั่งให้คำปรึกษาคนอื่น ปรากฏว่าไอ้ผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยร้องไห้ก่อนเจ้าตัวอีก คือเศร้ากว่าอีกนะฮะ อันนี้ผมชอบแซวเขาว่า คุณกำลังถูกเข้าสิงนะ จริงๆคุณควรจะเข้าสิงเขาเพื่อไปรู้ว่าชีวิตเขาเป็นยังไง แต่ทำไปทำมาคุณถูกสิงเรียบร้อย เพราะเรื่องราวเขาเนี่ยครอบงำคุณไปเรียบร้อย เมื่อไหร่ที่เราถูกครอบงำด้วยอารมณ์และเรื่องราวของเขาเนี่ย เราจะไม่มีสติ คือสติจะเหลือน้อยลง สติปัญญาเราในการฟังเรื่องราวของเขา มันก็จะ บิดเบี้ยวไปอ่ะ ก็คือเราไม่ได้ยินสิ่งที่เขาพูดจริงๆนะ เพราะอารมณ์ของเขาครอบงำเราเรียบร้อยนะครับ อีกอันนึงที่มักจะเกิดขึ้นก็คือบางทีเนี่ยการฟังเนี่ยมันเป็นศิลปะอันหนึ่งนะ ฟังยังไงจังหวะเรากับจังหวะเขามันจะอยู่ด้วยกัน บางทีเราฟังช้าเกินไปเขาเล่าไปถึงไหนถึงไหนแต่เรายังติดอยู่ประเด็นนึงอะเมื่อกี้ที่เขาพูดถึงเรื่องนี้เราก็ยังเขาเรียกเดินช้ากว่าเขาไปหนึ่งก้าวอะ เมื่อกี้เขาพูดถึงเรื่องนั้นเราไม่ค่อยชอบเราก็ยังติดอยู่เรื่องเดิมอะสงสัยคาใจอยู่เขาเล่าไปเรื่องอื่นเลยไปแล้ว ลืมฟังไปนะ บางครั้งก็เร็วเกินไป บางคนก็เล่าเรื่องช้าเล่าเรื่องที่เรารู้แล้วเล่าเรื่องธรรมดามากไอ้เราเนี่ยใจร้อนเราก็นะจินตนาการไปช็อตสอง สาม สี่ ห้าเรียบร้อยนะครับเออมันน่าจะไปต่ออย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายเราก็ไม่ได้อยู่กับเขาครับ นั่นคือศิลปะในการฟังก็คือ มีสติอยู่กับเขาตลอดเวลา ไม่ต้องล้ำหน้าไปไม่ต้องถอยหลังไปไม่ต้องตามหลังเขาอยู่กับเขาก็พูดอะไรก็ก็อยู่ตรงนั้น แล้วก็ปล่อยวางสิ่งที่เป็นมาตรฐานชีวิตเรา อย่าไปอินกับเขามากเกินไปนะครับอันนี้ก็มักจะเป็นกับดักของการฟังครับ มาดูเทคนิคการฟังฮะ อันดับแรกครับ อย่าใช้มาตรฐานเราไปตัดสินเรื่องเขาอันนี้สำคัญมากครับ เขาไม่ใช่เราเราไม่ใช่เขาจำไว้อย่างนี้เลยว่าเวลาฟังใครก็ตามเนี่ยอย่าไปตัดสินอย่าไปสงสัยอย่าไป อะไรเลยนะเพราะบางทีเราเอาความชอบความไม่ชอบของเราไปฟัง เราต้องฟังด้วยใจและสติเท่านั้นไม่ต้องเอาประสบการณ์ไม่ต้องเอาความเชื่อทัศนคติความต้องการไปฟัง คนบางคนเนี่ยเอาความต้องการไปฟังเราอยากได้ยินเรื่องนี้แต่เขาพูดอีกเรื่องนึงเอาละเริ่มไม่ใช่ละ เราก็ฟังฟังหลุดหลุดแล้วเราก็มีพฤติกรรมที่เริ่มไปแทรกแซงในการพูดคุยของเขาแล้วเพราะเราอยากฟังในสิ่งที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราเป็นที่ปรึกษาจริงเขาอยากพูดอะไรนั่นคือสิ่งที่เราต้องฟังก่อนอันดับแรก สุดท้ายไม่แน่นะพอเขาพูดเรื่องที่เขาอยากพูดเสร็จแล้วเขาถึงจะมาพูดในเรื่องที่เราอยากฟังบ้างนะครับ ก็อันนี้คือข้อแรกอย่าเอามาตรฐานเราไม่ว่าประสบการณ์ความรู้นะความเชื่อทัศนคติความต้องการ ไปตัดสินเรื่องของเขานะครับ เทคนิคอันที่สองอย่าอินมากเกินไปครับ ที่บอกว่าบางทีเล่าเรื่องเศร้าแล้วเราร้องไห้กว่าเขาอย่างครับเทคนิคอันหนึ่งก็คือว่า เราต้องฟังเขาเหมือนเราดูหนังเรื่องนึงนะฮะ อย่าไปอินกับชีวิตเขามากเมื่อไหร่ที่เริ่มอินเราอาจจะต้องมีเขาเรียกว่าการหยุดการชะลอ ยกตัวอย่างเช่น ถ้า ฟังไปฟังมารู้สึกเราจะร้องไห้ก่อนเขาแล้ว อาจจะต้องเบรกอารมณ์ตัวเองเช่น ตั้งคำถามย้อนกลับไป สมมุติกำลังบิ้วอารมณ์มาแทบจะน้ำตาจะแตกแล้ว เราอาจจะบอกเอองั้นหนึ่งเปลี่ยนเรื่องไปคุยเรื่องอื่นก่อนก็ได้พักเรื่องนี้ไว้เพราะเราอะกำลังจะนะบ่อน้ำตาจะแตกแล้ว อันที่สองก็คืออาจจะย้อนกลับไปนะในเหตุการณ์ซึ่งมันยังไม่เศร้ามากขนาดนั้น นะอันที่สามก็คือเราเบรกเขาก่อนแล้วเราก็ตั้งคำถามนะเพื่อเช็คเรื่องต่างๆเอาง่ายว่าเราเรียกว่า คั่นเวลาไว้ก่อนนะเพื่อเพื่อให้อารมณ์เราลงเย็นลงหรือว่าเราอาจจะอินน้อยลงนะครับ อ่ะอันนี้หรือบางทีเราอาจจะ ถามเขาก็ได้ในเรื่องที่ ไม่เศร้ามากเกินไปนะพักเรื่องเศร้าไว้ก่อนก็ได้นะครับอันนี้ก็ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมทำก็คือว่า เราอย่าไป เอาเรื่องที่มันอินมากเกินไปอะครับอย่างเช่นบางที เรื่องบางเรื่องเราไม่ต้องให้เขาเล่าถึงบิ้วจนแบบ น้ำตานองก็ได้เราพอเข้าใจแล้ว เอาแค่กระชับกระชับเข้าใจเรื่องราวพอไม่ต้องเอาอารมณ์มาก็ได้นะครับ แล้วก็ไอ้ที่ช้าไปเร็วไปเนี่ย ไม่อยู่กับเขาเนี่ย อันนี้แนะนำเลยนะครับว่าก็ฝึกสติ ฟังทุกคำพูดทุกประโยคที่เขาพูด อันไหนฟังไม่ทันก็ไม่เป็นไรอยู่กับสิ่งที่บางทีมันก็กลับมาที่เราบ้างนะฟังฟังแล้วก็เออกลับมาถ้าเป็นเราเราจะเป็นยังไงนะอ่ะกลับไปอยู่กับเขาใหม่ ก็คือกลับไปจับ คำพูดหรืออยู่กับเขาให้ ทุกนัดอ่ะเขาเรียก กลับไปอยู่กับเขาเนี่ยให้ ให้อยู่กับปัจจุบันของเขามากที่สุดนะครับ ก็อันนี้ก็คือมันต้องฝึกแรกๆผมก็เป็นนะครับบางทีฟังไปฟังมาเรายังติดอยู่กับประเด็นเมื่อกี้เลยเขาไปถึงไหนแล้วนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าตรงนั้นเราสนใจมากเลยอยากให้เขาย้ำประเด็นตรงนี้ทำไมเขาเล่าไปนู่นแล้วอะไรเงี้ย แสดงว่าเราเอาความต้องการเราเป็นตัวตั้ง การฟังที่ดีก็คือ เป็นวาระและเวทีของเขาเราคือผู้ฟัง เราอย่าทำตัวเป็นกรรมการตัดสินเราอย่าทำตัวเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์ เราคือผู้ฟังที่เขากำลังเล่าเรื่องให้เราฟังนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคของการฟังนะครับ